สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับรุ่นจำปีไตรมาสหกห้านะครับผมก็เป็นรุ่นรวยเหนือเมฆนั่นเองนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมก็จะเป็น เนื้อมหาชนวนชุบสามกษัตริย์นะครับผม รายการนี้จัดสร้างนะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเดี๋ยวเราจะมาชมความสวยงามกันนะครับสำหรับ รุ่นนี้นะครับผมจะมีการจัดสร้างเฉพาะพิมพ์ใหญ่นะครับจะไม่มีพิมพ์เล็กนะครับ อันนี้ซีลเดิมนะครับเหมือนกับเนื้ออื่นๆนะครับที่หลายๆท่านอาจจะได้ชมมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในเลยด้วยกันนะครับ สำหรับรายการนะครับสามกษัตริย์หรือว่า สาม เค นะครับที่หลายๆท่านเรียกนะครับก็จะเป็นการนะครับทำสีทั้งหมดมีสามสีด้วยกันนะครับผมนี่นะครับสวยงามทะลุกล่องเลยนะครับผม นี่นะครับหน้ากล่องเขียนว่า เหรียญท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกานะครับรุ่นจำปีไตรมาสหกห้านะครับผมนี่นะครับชื่อทางการก็คือจำปีไตรมาสหกห้านะครับ นี่นะครับทำไมถึงชื่อไตรมาสหกห้าก็เป็นเหรียญที่เข้าพิธีพุทธาภิเษกนะครับตลอดช่วงเข้าพรรษาที่ผ่านมานะครับผมนี่นะครับ โลโก้วัดจุฬามณีกล่องจะเป็นสีส้มๆแบบนี้นะครับนี่นะครับ ด้านในนะครับผ้ากำมะหยี่จะเป็นสีม่วงนะครับสำหรับรายการเนื้อ สาม เค อ่าพอดีซีลแตกนะครับผมนี่นะครับ สีม่วงแบบนี้นะครับ พอดีซีลแตกเราก็จะมาชมกันนะครับซีลหนานะครับแต่ว่า เหรียญกระแทกแตกเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับ น่าจะซีลไม่ค่อยติดหรือเปล่า อ่านี่นะครับถุงจะเป็นแบบนี้นะครับผม อ่าทีนี้เราก็จะมาชมกันนะครับว่า สาม เค นะครับโหผิวสวย ผิวสวยมากๆนะครับผมนี่นะครับโอ้โหเหรียญจริงนะครับแบบนี้เลยนะครับผม กระไหลทองนะครับผมสีแรกก็คือเป็นกระไหลทองนะครับกระไหลทองก็คือทั้งตัวเหรียญเลยนะครับทั้งตัวเหรียญแบบนี้นะครับ ทั้งตัวเหรียญแล้วก็องค์ปู่ด้วยนะครับองค์ปู่ก็จะเป็นกระไหลทองนะครับ แล้วก็พ่นทรายสีขาวๆนะครับผมก็จะเป็นบริเวณมือนะครับผมบริเวณใบหน้าลำคอแล้วก็ ฉากหลังนะครับฉากหลังนะครับเป็น เป็นสีขาวนะครับเป็นลักษณะผิวพ่นทรายนะครับสีขาวแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตรงกระบองนะครับตรงกระบองก็จะเป็น อ่า ผิวนาคนะครับสีนาคนั่นเองนะครับผมนี่นะครับลวดลายก้อนเมฆต่างๆตรงฐานนะครับชื่อท้าวเวสสุวรรณโนนะครับผม นี่นะครับ ดูรวมๆนะครับสวยงามนะครับสวยงามมีเสน่ห์มากๆนะครับผมเพราะว่าสามสีนี้แบบตัดกันมากๆตำแหน่งต่อคดเหลงนะครับผมสำหรับเนื้อชนวนชุบสามกษัตริย์นะครับจะตอกบริเวณนี้นะครับผมบริเวณอ่า ใกล้ๆเศียรขององค์ปู่นะครับอยู่บริเวณด้านซ้ายมือของเราตรงนี้นะครับตอกอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับ สาม เค นะครับผม เนื้อ สาม เค หรือก็ว่าสามกษัตริย์นั่นเองนะครับผม ในแต่ละเนื้อของรุ่นนี้นะครับ จะตอกโค้ดเหลงตำแหน่งที่ต่างกันนะครับผม จะไปให้เหมือนกันทุกเนื้อไม่ได้นะครับ เพราะว่าทางทีมผู้สร้างนะครับผม จะทำนะครับคนละที่นั่นเองนะครับผม นี่นะครับเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ผมมาดูด้านหลังนะครับผมสีทองนะครับ สีทองก็จะเป็นบริเวณยันผู้ซ้อนตรงกลางนะครับ แล้วก็จะเป็นขอบเหรียญนะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นสีทองนะครับ เป็นกระไหลทองเลยนะครับผม แล้วก็อักขระตัวหนังสือตรงนี้นะครับ ผมก็จะเป็นสีนาคนะครับนี่นะครับ พื้นหลังทั้งหมดจะเป็นสีขาวนะครับ ลาภผลปูนทวีนะครับ ร่มเย็นเป็นสุขอุดมทรัพย์นะครับ ชื่อเป็นมงคลมากๆนะครับผมด้านล่างนะครับ ผมวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ฉลองกฐินสองอารามพศสองห้าหกห้านั่นเองนะครับผม นี่นะครับ ตรงกลางก็จะเป็นยันพุทธซ้อนนะครับผมนี่นะครับ ดูรวมๆนะครับ ก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับผมสามสี ฉากหลังเป็นสีขาวนะครับผมก็จะดูสะอาดสะอ้านนะครับผมนี่นะครับ ดูสบายตานะครับผมแล้วกรอบก็จะเป็นสีทองนะครับ สวยงามนะครับสำหรับสามกษัตริย์นะครับ แบบนี้เลยนะครับผมสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็หมายเลขนะครับ หมายเลขเหรียญจะเป็นการยิงเลเซอร์นะครับผมรายการนี้นะครับผมจะไม่ได้ตอกหมายเลขนะครับ เป็นการยิงเลเซอร์โค้ดนะครับผม อ่านี่นะครับเลขก็สามหลักนะครับ ก็ถือว่าเป็นเลขต้นๆนะครับ เพราะว่าอ่าเหรียญนี้จะสร้างอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับผม เป็นการยิงเลเซอร์นะครับ ผมจะไม่ใช่เป็นการตอกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ขอบเหรียญก็จะเป็นกระไหลทองนะครับ เป็นกระไหลทองขอบเหรียญ ทั้งหมดเลยนะครับ เหรียญตัดขอบคมนะครับ คมมากๆนะครับ ไม่มีการเก็บรายละเอียดตกแต่งนะครับผมนี่นะครับ ขอบคม นี่นะครับ คมมากๆเลยนะครับ ผมตัด ถือได้ว่าทำแบบทำเหรียญนี่สุดยอดนะครับ สุดยอดสำหรับรุ่นจำปีไตรมาสหกห้านะครับผม สวยงามนะครับ สวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับ องค์ปู่นะครับ ผมจมูกโด่งนะครับ ผม ดวงตาคมชัดชัดเจนนะครับ ชัดเจนสวยงามนะครับ สวยงามมากๆเลย ใครที่ชอบนะครับสามกษัตริย์ สามเค นะครับ แบบนี้นะครับ สวยงามมากๆนะครับผม ถ้าได้ขึ้นกรอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรอบเงินกรอบทองนะครับผม หรือว่าเลี่ยมกรอบแบบสีแบบแจ่มๆหน่อยนะครับ ผมก็เหรียญก็จะมีความโดดเด่นแล้วก็สวยงามมากๆนะครับ เพราะว่าองค์ปู่ เสมือนแบบองค์ปู่คือทรงเครื่องนะครับ ทรงเครื่องสวยงามนะครับ ทรงเครื่องทองนั่นเองนะครับผม ก็ทรงเครื่องทองทั้งชุดเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นมงกุฎต่างๆนะครับ ชุดแต่งกายนะครับผม ทั้งหมดเลยเป็นสีทองหมดเลยนะครับ ก็จะมีเฉพาะกระบองนะครับที่อ่าเป็นสีนาคนะครับผม แล้วก็ เมฆต่างๆนะครับ แท่นที่ประทับนะครับ ก็ยังเป็นสีทองนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็องค์ปู่ก็จะเป็นสีขาวนะครับผม เป็นสีแห่งความใสบริสุทธิ์นั่นเองนะครับผม นี่นะครับ สวยงามมากๆนะครับผม ใครที่ชอบสามกษัตริย์นะครับผมก็แนะนำเหรียญนี้เลยนะครับผม ผู้หญิงนะครับก็เหมาะดีนะครับผมนี่นะครับ เหมาะกับสีขาวนะครับ สีขาวสีทองแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับผมด้านหลังนะครับ ยันก็จะเป็น ก้อนๆนะครับ สีทองตรงกลางนะครับ เป็นก้อนๆแบบนี้เลยนะครับผมสวยงามนะครับผม อักขระยันต์พุทธซ้อนนะครับ ก็คล้ายกับจำปีสี่ห้าที่โด่งดังนะครับจำปีรุ่นแรกนั่นเองนะครับ หลายๆท่านนะครับ ก็อาจจะทราบแล้วนะครับ หลายๆท่านถ้ายังไม่ทราบนะครับผม อักขระยันต์บริเวณนี้นะครับ ผมก็เป็น ยันต์ที่หลวงพ่ออิฏฐ์นะครับ ท่านได้ นำมาประทับลงบนเหรียญนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของท่านนะครับ ที่ท่านได้ออกแบบขึ้นมานะครับผม ฝั่งนี้นะครับ ประโยคฝั่งนี้นะครับ อินรักษานะครับ ก็เปรียบเสมือนพระอินทร์นะครับ รักษานั่นเอง พรหมรักษาก็เป็นพระพรหมรักษานะครับ ท้าวกุเวรรักษาอยู่ทางด้านล่างนะครับ ผมก็จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณโณนะครับ ปกปักคุ้มครองนั่นเองนะครับผม ยันเดาะท้าวเวสสุวรรณโณก็ ประกอบกันอยู่ด้านล่างนะครับ ยันนเทวดาอยู่ด้านบนนะครับผมนี่นะครับ ก็ถือได้ว่าอักขระยันต์ที่เป็นมงคลนะครับ ความหมายดีสวยงามนะครับ แล้วก็ทรงด้วยพุทธคุณนั่นเองนะครับ เหรียญนี้พุทธาภิเษกทั้งหมดนะครับ ไตรมาสสามเดือนก็ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับผมสำหรับเหรียญนี้ใครที่มีก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มีโอกาสได้ร่วมทำบุญกฐินกับทางวัดจุฬามณีนั่นเองนะครับผมส่วนใครที่ยังไม่มีนะครับผมก็สามารถไปเช่าหาบูชากันได้นะครับ ในกลุ่มก็ได้หรือบูชาที่วัดก็ได้นะครับ ถ้า ยังไม่หมดนะครับ ก็ไปเช่าบูชากันได้ แต่ถ้าหมดแล้วก็ต้องหาตามกลุ่มนะครับ ตามร้านที่ปล่อยเช่าให้บูชานะครับ ก็โปรดใช้ความระมัดระวังนะครับ ศึกษาก่อนเช่าบูชานะครับ เพื่อจะได้นะครับ ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ